วันนี้ผมขอนำเป็นรูปหล่อโลหะ มาให้ เพื่อนๆได้ชม ถ้าทรงอย่างนี้ใครเห็นใครก็ รู้ นะครับเห็นไหมเพื่อนๆทองมีแน่ทองแดงแน่ละ ทองเหลืองทองเหลืองนี่เจ้าภาพหลัก สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมขอนำเป็นรูปหล่อโลหะ มาให้ เพื่อนๆได้ชม ถ้าทรงอย่างนี้ใครเห็นใครก็ รู้แต่จะแท้หรือเปล่าผมไม่ไม่ทางช่องเราไม่ได้มายืนยันนะครับก็จะให้ดูเนื้อความสวยงามของพุทธศิลป์ อันนี้ก็ไม่พ้นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ถ้าพิมพ์อย่างนี้เขาก็ว่าเรียกว่าพิมพ์นิยม แท้ไม่แท้เราไม่ได้มารีวิวตรงนั้นนะครับเพื่อนๆดูเนื้อดีกว่า อ่าเรามาดูด้วยกันดูเนื้อ ดูการ การแกะ ดูสีสันไปก่อนเดี๋ยวผมจะมี มีอีกองค์เปรียบเทียบให้ว่า เอ๊ะแล้วมันมีอะไรน่าสนใจ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะให้ดูธรรมชาติของการหล่อ อ่าเป็นหลัก รูปหล่อต่างๆนี่หล่อหรือปั๊มมันก็จะมีอยู่สองอย่างเพื่อนๆหล่อคือหล่อโบราณถ้าตามประวัติหลวงพ่อเงินท่านก็หล่อหล่อโบราณแปลว่า เอาหุ่นขี้ผึ้งมาปั้น เป็นรูปแล้วก็เอาดิน ยุคนั้นมันก็ดินโบราณเหมือนกัน ก็มาโปะ แล้วก็ เทเผาเผาให้ขี้ผึ้งมันออกมาแล้วเราก็เททองเข้าไปนี่ทองที่หล่อมันก็ต้องเป็นทองที่เขาเรียกว่าทองผสม เนื้อโลหะก็ต้องมีหลากหลายกระแสโลหะ อันนี้คือวิธีสังเกตอันที่หนึ่ง อันที่สองมันต้องมีคราบเบ้าอันนี้เพื่อนๆนี้ เป็นคราบของการหล่อ นี่แหละครับเขาเรียกคราบคราบเบ้า แล้วพอมันเป็นดินโบราณดินโบราณมันก็จะเกาะเกาะตามซอกตาม ตามหลืบตามเนื้ออ่ะอันนี้เราจะดูอะไรเราก็ดู เราดูว่า อ่าเพื่อนๆเห็นไหมเห็นความสวยยังเพื่อนๆเห็นอะไรไหมอ่ะ นี่แหละครับเราก็จะดูกระแสโลหะเป็นไงครับ ว่ามีหลากหลาย นี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆทองมีแน่ทองแดงแน่ละ ทองเหลืองทองเหลืองนี่เจ้าภาพหลัก แต่ถ้าประกายทองก็เยอะทองเหลืองกับทองนี่จะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆอันนี้เพื่อนๆดูอันนี้ก็เห็นไหมเห็นประกายทองไหมครับ และไอ้ดำๆคราบๆขาวๆนี่ก็เป็น คือตัวที่เขาหล่อเขาเรียกหล่อโบราณ อันนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะเป็นรูปหล่อนี่ผมโฟกัสยากจริงๆอ่ะเพื่อนๆดูเนื้อ อ่าเพื่อนๆดูเนื้ออันนี้ อันนี้จะคล้ายๆมันจะเป็นสะเก็ดไม่ไม่ไม่เหมือนทองเหลืองนะเพื่อนๆผมไม่แน่ใจ ทองเหลืองมันจะเป็นทองเป็นเหลืองเหลืองใสๆและอันนี้จะมีรอยการ เป็นริ้วๆอ่ะ น่าจะเกิดจากการแกะปั้นปั้นหุ่นเทียนนะเพื่อนๆแต่อันนี้ผมจะผมอยากจะให้เพื่อนๆดู เขาเรียกคราบคราบเบ้า อันนี้อันนี้ครับ คราบเบ้าตามร่องรอยตาม ตามซอกตามมุม ว่ามันต้องหลงเหลืออยู่ มันจะหมดไปไม่ได้ อ่าเนี่ยพวกนี้เป็นคราบคราบเบ้า ใช่ไหมครับก็คือความร้อนมันไปโดนกับดินโดนกับโลหะ มันก็ต้องมีคราบเบ้าหลงเหลืออยู่ และอันนี้ก็เห็นไหมเทไม่เต็มเห็นไหมครับเหมือนเดิมรูปหล่อเอกลักษณ์ ลมอากาศฟองอากาศตีออกมา แล้วเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเนี่ยคราบเบ้า เนี่ยครับ ดำๆแล้วก็เนื้อโลหะเห็นไหมครับเพื่อนๆเนื้อโลหะมันต้องเป็นโลหะผสม นะครับเพื่อนๆดูไปพร้อมๆกัน เนี่ยคราบเบ้าต้องติดอยู่ทั่วไป จะมา เรียกว่าจะมาให้เป็นเรียบแล้วบอกทำความสะอาดนี่มันเป็นไปไม่ได้ครับ ทำความสะอาดยากมากแล้วเห็นอย่างนี้ดูสวยดู ดูดีเราไม่จำเป็นต้องมาแต่งให้มันเรียบ แล้วให้ดูใหม่นะครับยิ่งดูเก่าก็ยิ่งสวย เห็นเพื่อนๆผมจะให้ดูนี้เท่าที่รู้มานะครับไอ้ลายริ้วๆๆๆเนี่ย คือเขาเป็นหุ่นเทียน หุ่นเทียนเขาก็ใช้ไม้ใช้อะไรเงี้ยแต่งอ่ะพอแต่งมันก็เป็นเสี้ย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 นเนี่ยครับเนี่ยก็คือเสี้ยนที่เขา แต่งให้ให้ ให้องค์สวย อันนี้คือลายริ้วริ้วจีวรด้านหลังเพื่อเห็นมาตามร่องตามหลืบนี่ก็คือคราบเบ้าได้อยากให้สังเกตตรงนี้ มันต้องมี พระหล่อยังไงก็ต้องมีแล้วก็ หล่อโลหะผสมก็ต้องมีอย่างนี้ สี หลายๆสี ใช่ไหมครับเพื่อนๆอันนี้เราดูนี่ไปก่อน ให้ดูให้ให้ดูคราบเบ้า ต้องมี ถึงจะเป็นพระหล่อโบราณ แต่องค์นี้ผมก็ไม่ได้ยืนยันนะเพื่อนๆว่าจะแท้ไม่แท้แต่แค่ให้ดูว่า ลักษณะควรจะเป็นอย่างนี้พระหล่อโบราณ อันนี้เพื่อนๆดูเนื้อเนื้อโลหะจะจะไม่ใช่ทองเหลืองเพียวๆอ่ะดู เพื่อนๆดูนั้นละสีนั่น จะทองคำผสมด้วยหรือเปล่า เนี่ยครับเพื่อนๆให้ดูเนื้อกัน อย่างนี้ไปเลย ทองเหลืองมันจะออกใสๆอ่านี่ครับนี่ครับเพื่อนๆนั่นอันนี้ อันนี้ด้านหน้าเป็นไงเพื่อนๆนี่นี่โลหะผสม นะครับโลหะผสม สวยงามมากแล้วก็จะมีคราบเบ้าเห็นไม่เนี่ยครับคราบเบ้าโบราณ เขาเรียกดิน แล้วก็จะมีประกายทองสวยๆเหลือบๆขึ้นมา อ่าเพื่อนๆเห็นไหมเห็นประกายทองแทรกขึ้นมาไหม เนี่ยครับ เห็นนะ โทษนะครับเพื่อนๆอย่างที่บอกเอ่อ พอระนาบไม่ได้ ระนาบไม่ได้เลย นะครับเพื่อนๆดูดูตามซอกตามหลืบตามซอก อ่าเนี่ยครับ มีคราบเบ้าอยู่ทุกซอกทุกมุม แล้วก็โลหะที่ผสมเพื่อนๆเห็นไหมโลหะ กระแสโลหะก็ น่าอันเนี้ยโอ้โห แสง ทองคำ ทองเหลืองสวยงามมาก เนี่ยเพื่อนๆดูไงนะต้องมีนะครับอย่างนี้ เพื่อนๆผมให้ดูนี่นั่น สวยไหมเพื่อนๆนี่ประกายทอง เพื่อนๆเห็นไหมครับ พระหล่อโบราณ เดี๋ยวผมจะเอาทองเหลืองมาให้ดู ว่าว่ามีความแตกต่างยังไง อันนี้เห็นไหมประกายทองประกาย อ่าตรงนี้ชัดเจน ที่สำคัญคือคราบเบ้า มันมีจุดสำคัญนะครับเพื่อนๆตรงนี้แต่มุมมุมไม่ได้ อ่าเห็นคราบประกายทีนี้สำคัญให้ดู ก้นก้นขององค์นี้ นี่เพื่อนๆอันนี้ครับเขาเรียกช่อ พระหล่อ พระหล่อ ทีละองค์ เขาเรียกหล่อหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยเพื่อนๆเขาเรียกหล่อเบ้าทุบ เบ้าทุบแปลว่าเอาเอาดินมาหุ้มหมดทั้งองค์เลยแล้วก็ทำเป็นเดือยเป็นช่อขึ้นมารูเนี้ย แล้วพอแกะออกมาก็จะทุบทุบแล้วก็ตัดช่อ ใช่ไหมทีนี้พอเราเทเพื่อนๆนึกว่าพอเราเท โลหะลงไปใน ในแบบดินอ่ะเบ้าดินปุ๊บ อากาศมันก็จะสวนขึ้นมา มันก็จะเป็นโพรงอย่างนี้ อันนี้จุดหนึ่ง นะครับ และที่เขาประมาณกันเขาก็บอกว่าไอ้ไอ้ตรงเดือยช่อนี้ก็ประมาณแท่งดินสอ เนี่ยนะครับอันนี้ก็ประมาณแท่งดินสออันนี้เพื่อนๆดูคราบรอบๆเป็นไงนี่คือคาร์บอนนะที่มันโดนไฟอ่ะ อันนี้แหละคือคราบเบ้า จะว่าต้องมีก็ไม่เจอก็ควรจะมีถ้ามีก็คือพระหล่อโบราณ กรรมวิธีโบราณก็เป็นเช่นนี้เห็นไหมครับในสีสันไหมเพื่อนๆ ที่เรามองแทบจะเห็นข้างในแล้วมันคืออะไรเนี่ย อ่า นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตหล่อโบราณ ดูรอบๆช่อนะเพื่อนๆเพราะเป็นจุดที่ดินเบ้าอ่ะดินมันสัมผัสความร้อนสูง ไอ้ดินที่ว่าเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าเป็นดินดินเหนียวผสมขี้วัว ขี้วัวนี่ก็วัวเขากินหญ้ากิน ใบไม้กินอะไรเข้าไปใช่ไหมมันมาโดนความร้อนอ่ะ แล้วตัวดินก็เป็นสารอินทรีย์ พอมันร้อนจัดมันก็เกาะไปกับโลหะพวกนี้ก็จะเห็นอย่างเงี้ยครับ ขัดก็ไม่ออกนะครับขัดแล้วไม่มีใครเขาขัดกันนะครับขัดแล้วมองไม่เห็นความเก่าก็เสียหมดเสียของ อ่าเพื่อนดูตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นจุดสังเกต แล้วก็ อันนี้ให้ดู โดยทั่วๆไป อ่าเพื่อนๆเห็นสีประกายทองไหม ทีนี้อาจจะ เห็นเพื่อนๆว่าทองอะไรอ่ะทองเหลือเกิน ใช่ไหมเพื่อนๆดูมันทองเหลือเกิน ที่ผมมีอีกองค์หนึ่งจะให้มาเปรียบเทียบเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะองค์นี้เหมือนกันเดี้ยให้เพื่อนๆดู เหมือนกันเดี้ยแต่เนื้อคนละเนื้อ องค์นี้นะครับจะให้ดูเนื้อ อันนี้คือทองเหลือง ค่อนข้างเป็นทองเหลือง อ่ะเพื่อนๆดูเป็นไงเมื่อต่างกันแล้วเห็นไหมครับ ทองเหลืองจะใส เพื่อนๆดูนะทองเหลือง ทองเหลืองมันจะออกใสๆมองเข้าไปลึกๆมันจะไม่จะไม่เหลืองอ่ะ เนี่ยวิธีสังเกตที่ถ้าเราไม่มีอะไรเปรียบเทียบเราก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนๆดูหน้าท่านเห็นไหม เนี่ยวิธีดูทองเหลือง แล้วก็และกระจุดที่เป็นคราบเบ้านี่ก็ต่างกันลิบลับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นสององค์เทียบกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆแต่เพื่อนผมจะให้ดูทองเหลืองอ่ะแล้วเพื่อนดูเพื่อนดูองค์นี้ เป็นไงครับเหมือนกันไหมเนื้อ มันจะขุ่นๆนะเพื่อนๆดูอ่ะขุ่นเหลือง อ่ะอันนี้ขุ่นใสเอ้ยอันนี้ใส ใช่ไหมเพื่อนๆเห็นไหม นี่แหละวิธีดูทองเหลืองกับไม่ทองเหลือง ที่ถ้าเราไม่มีอะไรเปรียบเทียบแล้วก็มองกันแทบไม่ออก ใช่ไหมครับเพื่อนๆอ่าเนี่ย เนี่ย อันนี้ทองนะทองนะ แล้วเพื่อนๆดูองค์นี้ เหมือนกันเดะเลยหน้าตา แล้วก๊อปปี้กันมาเลยแต่เนื้อหาสาระไม่เหมือนกันและอ่าในส่วนของ ของที่ว่าเป็นคราบเบ้าใช่ไหมครับเพื่อนๆอ่ะดูนี้ ก็ไม่เหมือนกันละ อ่า นี่ก็ไม่เหมือนกันละ พยายามทำให้เหมือนและความตื้นลึกอะไรต่างๆผมก็ว่ามันหายไปนะเนี่ยเพื่อนๆดูจีวรความลึกเนี่ย คราบเบ้าก็ผิดกันละ เห็นไหมครับคราบเบ้าอะไรก็ แต่ดูว่าพระหล่อไหมอ่ะเนี่ยดูเนี่ยพระเนี้ยองค์เนี้ยองค์นี้ก็พระหล่อเหมือนกันนะเพื่อนเห็นไหมอันนี้ก็พระหล่อแหละแต่ แต่เนื้อหาสาระไม่เหมือนกัน เห็นครับสีสัน คราบอะไรมันไม่เหมือนกัน เมื่อกี้ที่ผมให้ดูจีวรก็ความลึกความลึกก็ไม่เหมือนกัน อ่ะเพื่อนๆลองมาตั้งข้อสังเกตว่า ว่าเหมือนหรือต่างกันยังไง อ่ะยิ่งให้ดูตรงนี้ให้ดูตรงนี้ดูตรงจีวรนะเพื่อนๆดูนี่นะ จีวรนี่นะอันนี้จะเห็นร่องรอยว่าอันนี้เป็นจีวรโค้งๆนะ แต่ถ้ามาดูองค์นี้ หายเพื่อนๆเห็นไหม หายไปแล้ว มันแปลว่าอะไรครับเพื่อนๆนี่แหละผมยังอยากให้เพื่อนๆดูแล้วเปรียบเทียบกัน ก็จะค่อนข้างชัดเจน ทีนี้การมองด้วยเลนส์มุม มุมแคบมันก็จะจะได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดู มุมกว้าง จะได้เห็นรอบๆองค์พระว่าเป็นอย่างไรนะครับ สุดท้ายนี้ขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ